นี่จะรออะไรอยู่ไปกดไลค์เร็ว สวัสดีครับ ผมไผ่ดินวันนี้ก็จะมาสอนสร้างเครื่องปล่อยระเบิดจนสามารถตัดครึ่งหมู่บ้านได้เหมือนดันตรงนี้นะครับ อืม ซึ่งวิธีสร้างอย่างแรกเลย ก็ก็วางบล็อกอะไรก็ได้ขึ้นไปให้สูงๆหน่อยนะ ถ้าต่ำไปนะเครื่องอาจจะพังได้ สูงประมาณนี้น่าจะพอแล้ว จากนั้นทำวงจรเคลื่อนที่ซึ่งมันง่ายๆแหละ วาง piston ไม่อันนี้วาง sticky แล้ว piston ก็คือทางที่จะให้เคลื่อนที่จะให้เคลื่อนที่ไปทางทิศไหนให้เอา piston ธรรมดาวางไว้ตรงนั้น และให้วาง sticky piston ตรงกันข้ามแต่นี่ piston ธรรมดา แล้วก็ตรงนี้ให้วาง observer piston ตรงนี้ก็เช่นกัน อืม อันนี้ทุบด้วยจะดีมาก จากนั้นก็วาง dispenser ตรงนี้ ให้หันลงนะ ถ้าหันไปด้านหน้าน่ะ อาจจะมีปัญหาทำให้เครื่องเคลื่อนที่ไม่ได้ ตรงนี้วาง observer ตรงนี้ก็วาง observer แบบนี้ แล้ว dispenser นี้ผมจะใส่ ที เอ็น ที ให้เต็มเลย มันใส่ได้เก้าช่อง แล้วผมจะใช้เครื่องนี้ในการ copy หากใครไม่มี add-on copy จะต้องเสียเวลาใส่ หรือหากใครเล่นในคอมสามารถเลื่อนมาตรงกัน เพื่อเอา dispenser มาใส่ได้เลย อันนี้ถ้าจะไม่ผิดนะ มันจะต้องเลื่อนมาตรงกลางเอา dispenser ที่มี ที เอ็น ที เต็มมาใส่ได้เลย แล้วผมจะสร้างอีกสักสองหัว แล้วต่อไปจะต้องทุบนั่งร้านออกเลย ขอเก็บนั่งร้านทิ้งก่อน เท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ผมขอคัดลอกมันก่อนนะ ไม่ใช่ผมมี World Edit ความจริงจะไม่คัดลอกก็ได้ แต่ผมจะคัดลอกเพื่อเก็บเป็นไว้ โอ้ย กดผิดอีกแล้ว โอเค แล้วถ้าอยากจะให้ทำงานนะ ผมจะเอาฟินมาเป็นการจุดชนวนเลยแล้วกัน เพราะจะใช้อะไรวางโหมด observer ก็ได้ แต่ต้องวาง อันนี้ต้องวางตรง sticky piston นะ วาง observer ปล่อยแรงมาก และอย่างมันปล่อยสี่หัวเลย มีแค่สามหัวนะ สี่หัวสิ โอเคครับ ตอนนี้หมู่บ้านก็โดนตัดครึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบเพื่อให้เห็นผลอีกรอบนะ อืม ขอเสกหมู่บ้านก่อน อันนี้มันคือ อันนี้เป็น add-on หรือว่าใช่มันคือ add-on แล้วก็บินสูงประมาณนี้ อืม ผมว่าเสกหมู่บ้านเพิ่มดีกว่า โอเค บินสูงขึ้นอีกหน่อย นั่นแหละ แต่ถ้าสูงเกินไปนะ ระเบิดจะระเบิดไม่ทันนะ ก็คือระเบิด ที เอ็น ที ที่ปล่อยลงมาจะไม่สร้างความเสียหายเลยโอ้โอเคผมเห็นเครื่องแล้วแหละ ผมนึกว่าจะไม่เห็นซะแล้ว เออ แล้วมันก็วางผิดด้านสุดๆ อีกอย่างนะ เครื่องนี้หลายมันทำงานพร้อมกันหลายเครื่องได้ด้วย เออ คือไม่พร้อมสักทีเดียวหรอก ขอเสกเพิ่มอีกหน่อยนะ แล้วก็ จุดชนวนเพื่อให้มันทำงาน อีกเครื่องมันเปิดด้วย เครื่องนี้ก็เปิด อืมคิดว่าการทำลายนี้ว่าฟินไหมคอมเมนต์หน่อยนะ แล้วอีกอย่างนะที่ผมไม่ค่อยลงคลิปเกมทอมเจอรี่ชีตไม่ได้เล่น ไม่ใช่หมายถึงไม่ได้เลิกเล่นน่ะ แต่ว่าผมอยากเล่นอย่างสม่ำเสมอเหมือนเดิม แต่ไม่รู้ว่าจะ ทำคอนเทนต์อะไรดี ก็เลยลงน้อยหน่อย โอเคครับ ตอนนี้ผมจะขอหยุดแล้วแหละ วิธีหยุดก็คือวางออบซิเดียนกั้น เครื่องนี้ก็จะหยุดทำงาน หรือเราจะทุบพิสตันก็ได้ พอ อันนี้ยังไม่หยุดอีกแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็ระเบิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย หมู่บ้านก็โดนตัดครึ่ง แถมตัดเยอะอีกต่างหาก บินดูผลงานตัวเองนิดนึง น้ำทะลัก บ้านบางครั้งก็ทำไม่หมด แต่พื้นที่เกษตรกรพังหมด ไอรอนโกเลมผู้นี่แหละผู้รอดชีวิต แต่ชาวบ้านเหมือนจะไม่มีรอดเลย หมูนี่ก็รอดชีวิต วัวก็รอดชีวิต ขอชาวบ้านฝั่งนี้รอดชีวิต ตรงนี้ก็รอดชีวิตด้วย โอเคครับ งั้นสำหรับคลิปในวันนี้ ผมก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ถ้าหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ชาวบ้านตรงนี้ก็รอด ไปก่อนละ บาย